สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่ใน Blox Fruits กันอีกแล้ว นะ ก็วันนี้ผมก็มาฟาร์ม candy นะฮะ เพื่อที่จะเอาไปแลกเรือซานต้า ซึ่ง candy เนี่ยมันฟาร์มยากมากมาก ก็เดี๋ยวมาให้ดูกันเลยนะฮะ ตัวที่หนึ่งได้มาสาม candy ตัวที่สองไม่ได้ ตัวที่สามไม่ได้ ตัวที่สี่ได้มาหนึ่ง candy ตัวที่ห้าไม่ได้ ตัวที่หก ไม่ได้ ก็จะเห็นนะว่าตีมอนมาหกตัวได้แค่สองตัว แล้วก็ candy เนี่ยจะได้ไม่เกินสามผมฟาร์มมาสองชั่วโมงเพิ่งได้มาแค่ร้อยห้าสิบ candy เอง